ยังคงอยู่ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 กันครับ ช่วงคุณลูกรถแน่นอนครับ ข้างหลังผมเนี่ยครับบูธอีซูซุนะครับ จะนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่นำมาใส่ในตัวรถนะครับ ตามกันไปดูเลยนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ครับ
วันนี้ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 14 อีซูซุมีอะไรนำเสนอครับ
ก็จริงๆ คันด้านหลังผมเลยนะ กับไฮไลท์ของบูธในปีนี้นะครับก็มาในคอนเซปต์
ครับผม
Isuzu Master of All Road Season 2 ถูกต้อง
แต่งอะไรมั่งครับน้องเก่งเนี่ยคันนี้
สำหรับคันนี้นะครับ ก็จริงๆเนี่ยด้านหน้าของตัว
อ่า
Isuzu V-Cross 4x4 นะครับ
อ่า
ด้านหน้าจะมีตัว
อืม
Nurse Bar ตัวนี้นะครับ
อ่า
ซึ่งเป็นตัวเสริมความแข็งแรงกับกันชนทางด้านหน้านะครับ
ครับผม
รวมถึงมีไฟสปอตไลท์ตรงนี้ด้วย
อ่า
นะครับ ช่วงล่างเนี่ยคันนี้เรายก 2 นิ้วนะ เวลามันจอดเอียงๆแบบนี้อาจจะดูไม่สูงเท่าไหร่นัก
ดูไม่เห็นไม่สูง
นะแต่ถ้าเราไปดูล้อทางด้านหลังซ้ายนะครับจะเห็นว่าช่วงยืดของล้อเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
ครับผม แก๊ปของตัวระหว่างล้อกับตัวถัง
ถูกต้องก็เหมาะที่จะเอาไปลุยเต็มที่นะครับ
ครับผม
ส่วนตัวล้อยางเองเนี่ยขนาด 18 นิ้วนะครับยางโตโยนะครับขนาด26565
ครับผม ครับผม
ขอบ 18 นะครับ
ครับผม
ที่เหลือเนี่ยที่โดดเด่นมากที่สุดเลยก็คือตัวสติกเกอร์ลายพิเศษเลยกับ Master of All Road
นี่โอ้โหลายสวยมากครับลายสวยมาก
นะครับ บางคนบอกเป็นลายแพนด้า หน้าขาวตัวดำนะครับ แต่จริงๆดุกว่านั้น
เป็นเหมือนกับลูกไฟลูกน้ำที่กระเด็นน่ะ
ใช่เป็นเหมือนทะลุโคลนขึ้นมานะครับ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
แล้วก็อย่างด้านบนเองนะฮะเราก็จะมีตัว
ก็มีแหลกหลังคา
rack หลังคา อันเนี้ยเป็น rack หลังคาจากอีซูซุเลย
สำหรับไฟไว้บรรทุกไอ้พวกสัมภาระได้อะไรได้
นะครับ ถูกต้องถูกต้อง ซึ่งในงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมีเปิดตัวชุดแต่งจากอีซูซุเองด้วย
ครับผมและส่วนช่วงล่าง
นะครับ
suspension
ตัวนี้ก็ยกสูง 2 นิ้วครับ เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองมาเลย
นะครับเท่านั้นเองนะครับจาก Oman Emu นะครับยี่ห้อ Oman Emu ครับ
suspension ที่มาจากโรงงานโดยเฉพาะ คือ อ๋อแมงมุม
ครับ ยกสูงขึ้น 2 นิ้ว เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งคันที่เหมาะกับคุณลูกค้ามาก ใครที่แบบชอบเดินทาง
ซื้อไปใช้ได้เลย
ได้เลยชอบเดินทางชอบแคมปิ้งเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยว
บูธนิสสันนะคะในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นี้นะคะมา ภายใต้แนวคิดนะคะนิสสันก้าวล้ำเพื่อคุณค่ะ ในวันนี้นะคะ แน่นอนถ้าพูดถึงนวัตกรรมก็คือ Nissan Kicks e-Power นะคะ เราได้เปิดตัวโมเดลใหม่นะคะ ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ค่ะ เราฟัง feedback จากคนไทยนะคะ ลูกค้าทุกท่านว่าต้องการความพรีเมียมมากขึ้นนะคะ เราปรับแต่งนะคะที่พวงมาลัยให้เป็น soft touch นะคะ แล้วก็สัมผัสนุ่มพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็มี wireless charger มาในรุ่นนี้ด้วย อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Nissan Terra Sport นะคะ ซึ่งเปิดตัวในต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ มาด้วยความสปอร์ตสีเทา Stealth Grey นะคะ แล้วก็มีอีก 2 รุ่นที่เรานำมาจัดแสดงในงานนี้นะคะ ก็คือ Nissan Almera และก็ Nissan Navara ค่ะ ในงานมอเตอร์โชว์นี้นะคะ เรามีข้อเสนอพิเศษไม่ว่าจะเป็น อัตราดอกเบี้ย 0% นะคะ หรือผ่อนนานถึง 84 เดือนค่ะ และข้อเสนอพิเศษนี้นะคะ ไม่ได้มีที่งานมอเตอร์โชว์นี้เท่านั้นนะคะ ยังมีที่โชว์รูมนิสสัน 170 แห่งทั่วประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ให้มาเยี่ยมชมบูธนิสสันมาทดลอง แล้วก็เลือกชมผลิตภัณฑ์นิสสันค่ะ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 14 นี้ด้วยค่ะ
ปีนี้ในงาน Motor Show นะครับ Mazda ก็ได้นำรถไฟฟ้าคันแรกของ Mazda นะครับคือ Mazda MX-30 นะครับ MX-30 เป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% ของ Mazda นะครับแล้วก็ภายใต้คอนเซปต์ที่เป็น crossover lifestyle SUV นะครับเป็นออกแบบด้วยประตูแบบ freestyle เปิดทั้งสองข้างนะครับไม่มีเสา B นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของการออกแบบประตูที่เราใช้กับรถสปอร์ตในตำนานของเราก็คือ Mazda RX-8 นะครับ MX-30 เนี่ยนอกจากเป็นรถไฟฟ้าที่ขายอยู่ในตลาดต่างประเทศแล้วเนี่ย MX-30 ยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาโดยใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Rotary Range Extender นะครับก็คือการใช้เครื่องยนต์ Rotary ในตำนานของ Mazda เนี่ยมาทำหน้าที่เป็น Generator นะครับปั่นไฟนะครับชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยขับเคลื่อนรถนะครับปรับเปลี่ยนเทคโนโลยียานยนต์นะครับจากพลังงานเครื่องยนต์เนี่ยไปเป็นพลังงานที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็จะเป็นแนวทางที่เรานำเสนอในงานนี้นะครับในงานนะครับเราก็มีทั้ง 7 รุ่นนะครับมาจัดแสดงครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถยนต์นั่งนะครับ Mazda 2 และก็ Mazda 3 ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้เรามีให้เลือกทั้ง 4 ประตูและ 5 ประตูนะครับแล้วก็มีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งดีเซล clean diesel แล้วก็เบนซินนะครับมีในกลุ่มของ SUV CX Series นะครับทั้ง 4 รุ่นนะครับ CX-3 CX-30 CX-5 และก็ CX-8 นะครับแล้วก็ BT-50 นะครับรถกระบะของ Mazda พร้อมกับข้อเสนอพิเศษนะครับในงาน Motor Show นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% นะครับประกันภัยชั้น 1 นะครับ Mazda Premium Insurance นะครับมี Mazda Ultimate Service นะครับเป็นแพ็กเกจ Worry Free Maintenance 5 ปีนะครับเรียนเชิญที่บูธ Mazda ในงาน Motor Show ครับ
ค่ะ
มีอะไรปรับปรุงหรือเสริมขึ้นมาบ้าง
มีค่ะ
ในรุ่น Everest ตัวใหม่นี้
ค่ะ Everest ตัวใหม่วันนี้เรามาเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่นะคะ
ครับผม
ซึ่งรุ่นย่อยใหม่คันนี้ค่ะก็จะกลายเป็นรุ่นท็อปใหม่ของเราแล้ว ซึ่งคันนี้เนี่ยพอมาด้วยคำว่า Wildtrak เนี่ยมันจะมาด้วยความดุดันละ
อืมใช่ใช่
สปอร์ต ดูเข้มขึ้นดูอะไรเงี้ยค่ะในส่วนของกระจังหน้านะคะในส่วนของการเสริม
ใช่ใช่ครับผม
H bar เข้ามา
อือฮึ
มันจะกลายเป็นสีดำทั้งหมดแทนโครม
อืม ทำให้ดุดันขึ้น
เรามี hood lettering
ครับ
ค่ะ ใส่คำว่า Wildtrak ไปเลยเป็นสีดำ
อ่า
อยู่ข้างหน้ากระจังจะเห็นเด่นชัดเลย ก็จะมีแบชตัว Wildtrak ด้านประตูคู่หน้า ด้านหลังเหมือนกันล้อเนี่ยจริงๆเรายังล้อ
ครับครับผมล้ออ่า
20 เหมือนเดิมแต่ลายใหม่
อ่าฮะครับผม
แล้วก็ตัวราวหลังคา
ครับผม
ถ้าพี่หมูจำได้ของเก่ามันจะเรียบๆชิดๆไป
ใช่ครับ
ตัวนี้มันจะยกสูงขึ้นมาค่ะ
มีความแข็งแรงบึกบึนด้วย
ถูกค่ะ
ถ้าเราสมมติติดลาบไปแล้วมีความรู้สึกว่าลูกค้าไม่มั่นใจครับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมลงไป
ไม่ ใช่ค่ะ
มันไปกระทบสีกับตัวถัง body หรือเปล่า
ใช่ภายในดีไซน์ก็จะมีหลักๆเลยเน้นเรื่องดีไซน์ก็คือว่าจะเป็นเบาะสีดำนะคะแล้วก็
ครับผม
แต่งด้วยคลิปเป็นตัวเดินด้ายสีส้ม
ครับผม
ทั้งคันเลยค่ะก็จะเป็นตั้งแต่ตัวที่เป็นพนักวางแขนนะคะตัวคอนโซลหน้า
ครับผม
พวงมาลัยอะไรต่างๆนะคะก็คือจะสอดรับหมดเป็นสีส้มนะคะตัวเบาะเนี่ยเรามีโลโก้คำว่า
อืม นะ
Wildtrak เนี่ย
อือฮึ
แปะชัดเจนตัวสกรีนหน้าจอตัว cluster พวงมาลัยต่างๆตัว e-shifter
อืม
ตัว moonroof อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังเอามาพร้อมครบหมดนะคะ
อือฮึ อืมเครื่องยนต์ก็คงเดิมระบบส่งกำลังก็อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ยังเป็นเหมือนเดิมใช่ใช่ค่ะ
Wildtrak คำว่า Wildtrak ก็คือรถขับเคลื่อน4ล้อนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็เนี่ยเราจะเน้นความดุดันแล้วกันดุดันและสปอร์ตขึ้น
อ่า ครับผม